สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน ตอนนี้วันพาทุกคนเก็บกวางตุ้งป่า เจอข้อความของคุณป้าส่งมาบอกว่าที่วันเก็บคือรับที่เขาปลูกไว้ทำน้ำมัน คุณป้ารู้เพราะคุณป้าอยู่สวีเดนมา 33 ปีแล้ว อยากจะบอกว่าคุณป้าคะ หนูไม่เคยเก็บรับเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยมีสวนเป็นของตัวเอง อยากจะแนะนำให้คุณป้ารู้จักรับและกวางตุ้งป่ามันแตกต่างกันมากค่ะ คลิปนี้ขอพาทุกคนไปแยกและดูให้ชัดว่าอันไหนคือรับ อันไหนคือกวางตุ้งป่านะคะ ต้นรับดอกรับเป็นผลผลิตทางการเกษตร เป็นพืชผลทางการเกษตร ที่คนยุโรปจะปลูกสำหรับทำน้ำมันนะคะ ทุกคนนี่ต้นรับ และขออภัยพี่ๆน้องๆป้าๆแม่ๆนะคะบังเอิญว่าวันน่ะเจอดราม่าเรื่องวันเก็บผักรับไม่ใช่กวางตุ้งป่า แล้วนี่วันเห็นกวางตุ้งป่าอยู่ใกล้ต้นรับเลยค่ะ รับวันไม่เคยทำคลิปเก็บเลยนะคะ เพราะว่าเขามีเจ้าของค่ะทุกคนแล้วเขาปลูกไว้เป็นแบบสินค้าการเกษตรนะคือมีเจ้าของอ่ะทุกคน ใครก็ตามที่เขาทำคลิปเก็บผักรับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะขโมยเก็บนะคะ ทุกคนแต่วันไม่สนับสนุนและที่สำคัญนะคะ คุณสามีห้ามมากๆเลยค่ะ ทุกคนเขามีเจ้าของ เราคือมาชมความงามคือ ถ้าเราเห็นทุ่งสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ กับสลับกับสีเขียวคือมันสวยมาก วันพาทุกคนมาชมความงามของทุ่งรับ แล้วเราไม่ลักนะคะ วันเคยชิมครั้งหนึ่งรสชาติของเขาคล้ายๆกับคะน้า คล้ายๆกับบรอกโคลีก้าน ซึ่งวันนี้ท้ายคลิปนี้วันจะพาทุกคนชิมบรอกโคลีก้านแบบนั้นเลย อร่อยแบบนั้นเลย เราหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป ส่วนรับนั้น วันมีเพื่อนที่ชื่อว่าต้อหลาพาเพลินสวีเดน เขามีบ้านสวนแล้วเขาปลูกผักรับแบ่งวันกินทุกปีเลยค่ะทุกคน ส่วนวันนี้เราพาทุกคนมาชมความงามของทุ่งรับที่นี่นอร์เวย์ค่ะ พาดูลักษณะของต้นรับชัดๆนะคะทุกคน คนไทยในยุโรปและคนไทยในต่างแดนจะเรียกว่าคะน้าฝรั่ง คือลำต้นและใบเขากลิ่นของเขาเหมือนคะน้าเลยค่ะ แล้วดูแต่ละกิ่งทุกคน อวบมากใหญ่มาก นี่คือรับค่ะ และกวางตุ้งป่าที่วันเก็บบังเอิญว่าตรงนี้เขาอยู่ใกล้กันนะคะ คุณป้าที่อยู่สวีเดนมา 33 ปีแล้วมาคอมเมนต์บอกว่าวันไปเก็บรับที่เขาปลูกไม่ใช่นะคะป้า อันนี้คือกวางตุ้งป่าค่ะป้าจ๋า อันนี้เราเก็บได้นะคะ แต่ว่าแบบนี้คือแก่แล้วนะทุกคน ถ้าใครเก็บดูเหนียวละเหนียวละ หักไม่ออกแล้วทุกคน ถ้าใครเก็บนะคะ ก็คือสำหรับคนที่ชอบกินผักขม รสชาติขมนิดหน่อย อันนี้กินได้ยังกินได้อยู่ แต่มันจะเหนียวแล้วนะคะ แล้วมันก็จะขมมาก ป้า คุณป้าสวีเดน คุณป้า 33 ปีอยู่มาตั้งนานแล้ว ป้าดูนะ มันต่างกันเยอะมากเลยจ้าป้า รับกับกวางตุ้งป่า และที่สำคัญรับวันไม่เคยเก็บค่ะทุกคน แต่วันนะชอบพาทุกคนมาชมความงาม ส่วนตรงนี้นะคะ รับกับกวางตุ้งป่า อยู่ใกล้กันเลย แต่ตรงนี้วันก็ไม่เก็บนะคะ จริงๆแล้วถ้ามันอยู่ในฟาร์มรับมันจะอวบสวยมากทุกคน แต่เราก็จะไม่เก็บนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเก็บ ผักเขาค่ะทุกคน แต่นี่คือกอนี้กำลังอวบๆสวย กำลังอวบเลยนะคะ นี่หักได้อยู่นะคะ นี่ อันนี้คือกวางตุ้งป่าจ้า ส่วนอันนี้คือรับเราไม่เก็บนะคะ เราไม่มีใครที่เรารู้จักที่เราจะขออนุญาตเขาเก็บได้ แต่สมมุตินะว่ามีเจ้าของฟาร์มเขาเดินมา วันจะถามเขาว่า เธอ ฉันขอเก็บได้ไหม นั่นแหละจะเก็บให้ทุกคนชม แต่ถ้าไม่เจอเจ้าของไม่ขโมยนะคะทุกคน ขออภัยด้วย คือมันเหมือนบรอกโคลีก้านจริงๆค่ะ แล้วตอนนี้บรอกโคลีก้านมีขายตามห้าง เดี๋ยววันจะพาซื้อ แล้วเดี๋ยวพาไปชิมค่ะทุกคน รสชาติเดียวกันเลยจ้า ส่วนตรงนี้พามาชมความงามนะคะ สวยมาก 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 นี่ โอ้ย สุดลูกหูลูกตาค่ะ สวยมากๆแม่ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปกับวันด้วยแหละเนาะ เราเห็นอะไรสวยๆ เราก็อยากแชร์ให้ทุกคนได้ชมนะคะ สวยจริงๆ กำลังหาทางที่จะถ่ายให้เห็นสวยๆ ตอนนี้วันเดินย้อนแสงอาทิตย์บรรยากาศ 7 โมงเช้า นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่ตี 5เลยค่ะทุกคน โอ้ยสวยน่ะ สวยอีหลี สวยอีหลอเลยเนาะ เดี๋ยวเราลองเดินไปแบบสุดปลายไร่นะคะ มันจะมีทางรถไถ ถ้ามันมีทางรถไถข้างหน้าวันจะลงไปนั่นนะคะ ยืนกลางทุ่งเลย ไม่รู้ว่าถ้าเจ้าของเขาเจอเขาจะว่าเราไหมนะ แต่ว่าเราอยากได้ภาพแบบอย่างนั้นมากเลยค่ะทุกคน มันย้อนแสงนิดนึงนะคะ <coughs> ก้านอวบมาก สวยมาก โอ้สวยมากทุกคน ดูมุมนี้สวยมากค่ะ มุมที่เขาหันหน้าให้พระอาทิตย์นะคะ เหมือนทานตะวันเลยทุกคน คือหันหน้าไปหาพระอาทิตย์ค่ะ สวยมากๆเลย ส่วนท้ายคลิปนี้นะคะทุกคน วันจะพาทุกคนไปเก็บกวางตุ้งป่าดวง <laughs> ใหญ่หน้าโรงไฟฟ้า ที่วันทำคลิปให้ทุกคนได้ชมนะคะ คือกวางตุ้งป่าเนี่ยมันจะเกิดเองตามธรรมชาติแล้วเราเก็บกินได้นะคะ ฝรั่งส่วนใหญ่กินผักป่าไหม เขาโดยพื้นฐานและนิสัยของฝรั่งแล้ว เขาไม่ชอบกินผักนะคะ เหมือนที่เรารู้แหละ อาหารฝรั่งก็จะเป็นสเต็ก สปาเกตตี้ พาสต้า อะไรพวกนั้นไป เขากินผักน้อยมาก เขาก็เลยไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องการอยากกินผัก ส่วนนิสัย หลายๆคนนิสัยคนไทยหลายๆคนนะคะก็จะมาคอมเมนต์หยาบคายว่าโอ๊ยคนอีสานอยู่ที่ไหนก็กินไปทั่วแหละเนาะขอพูดเป็นภาษาอีสานบ้างก็คือ วันก็ต้องขอบอกแล้วค่ะว่าคนอีสานชอบกินผักค่ะทุกคนชอบเป็นนิสัยส่วนตัวส่วนคนอีสานไม่กินผักมีไหมก็มีค่ะทุกคนมันเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะส่วนคนที่ชอบกินผักอ่ะพอเราได้มาอยู่ในแบบยุโรปที่มันแบบมีผักป่ามีอะไรเยอะแบบนี้น่ะเราก็เรียนรู้ค่ะว่าอะไรกินได้บ้างกินไม่ได้บ้างแล้วเราก็ชิม ส่วนตัววันเองนั้น กินผักป่าคือเป็นคนที่ชอบกินผักชอบมากๆชิมไปหลายๆอย่างมากเลยค่ะเดี๋ยวบางอย่างวันจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักแต่วันจะไม่เก็บแล้วที่สำคัญนะวันเป็นคนเก็บผักป่าสายอนุรักษ์ค่ะทุกคนคือเก็บด้วยแล้วก็ กินจริงถ้ากินแค่พอเพียงด้วยชีวิตเราก็ไม่ได้กินผักอย่างเดียวเนาะเราก็มีการกินโปรตีนกินไขมันกินผลไม้อะไรเพิ่มไปด้วยวันก็จะกินเท่าที่เรากินได้ค่ะเราก็จะเก็บแบบพอเพียงไม่มีการเก็บไปทิ้งนะคะทุกคนที่ทุกคนเห็นวันจริงๆเนี่ยก็คือเก็บจริงกินจริงแล้วผักป่านะคะถ้าเราได้กินสดๆด้วยยิ่งดียิ่งอร่อยเพราะฉะนั้นวันก็เรียกว่าเก็บแบบพอเพียงเก็บแบบพอกินเท่านั้นนะคะกับความงามพูดไปบ่นไปพาชมความงามด้วยนะคะอย่าลืมนะคะท้ายคลิปนี้ทุกคนจะได้เห็นวันพาไปเก็บกวางตุ้งป่าตรงที่ที่เราเก็บได้ตรงนี้นะถามว่าเราเก็บได้ไหมคือเขา รับอะเก็บไม่ได้แน่นอนแต่กวางตุ้งป่านะคะเก็บได้แต่วันไม่อยากให้เขาว่าเราค่ะทุกคนเนี่ย ในทุ่งรับนะคะจะมีกวางตุ้งป่าเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็ต้นอวบๆสวยๆนี่คือกวางตุ้งป่านะคะ ป้าเอ้ยป้าจะกลับมาดูคลิปวันอีกไหมอ่ะป้าที่บอกว่าป้าอยู่สวีเดนมา33ปีแล้วที่หนูเก็บเรียกว่ารับที่เขาปลูกไว้ทำน้ำมันคือพูดง่ายๆเหมือนกับมาว่าวันขโมยผักเขาหรือเปล่านะคะป้าดูค่ะ รับกับกวางตุ้งป่าเนี่ยนะคะข้างหน้าคือกวางตุ้งป่าข้างหลังคือรับนะมันต่างกันมากทุกคนคนที่ เก็บผักป่านะคะจะหัวเราะเลยถ้าป้ามาคอมเมนต์ว่าที่หนูเก็บอันเนี้ยเรียกว่ารับป้าเอ้ยมันต่างกันมากป้าป้าแม่แม่ช่วยกันดูค่ะข้างหน้าคือรับ ข้างหลังคือกวางตุ้งป่านะคะ มันต่างกันมากดูจากเมืองไทย 8,800 กิโลยังรู้เลยค่ะว่าอันไหนรับ อันไหนกวางตุ้งป่าเนาะโอ้ยป่าเอ้ย ทุ่งผักกาดป่าค่ะทุกคนเก็บกินได้ภาษาอังกฤษชื่อว่า wintercress นะคะภาษาสวีเดนเรียกว่า Vinterkrasse กินได้ของป่าจากธรรมชาตินี่อันนี้คือสวย อันนี้คือสวยแบบ กำลังน่ากิน เกิดเองตามธรรมชาติค่ะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ มาค่ะป้าป้าแม่แม่มาช่วยหนูสะออนทุ่งกวางตุ้งป่าสวยมากมาอีกแล้วจ้าทุกคน มา ไหนล่ะ นี่กอนี้ค่ะ กอนี้สวยมากแม่ ว้าว สวยมากต้นใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะแก่แล้วแต่แบบสวยมากเลยค่ะเราเก็บยอดอ่อนๆดอกตุมๆแบบนี้จ้า กอนี้ไซส์นี้ อร่อยสุดจ้า แล้วก็ต้นอวบมากๆรอบสุดท้ายของปีแล้วค่ะป้าป้าแม่แม่ แล้วเรามาเจอกันปีหน้าเดี๋ยวจะพามาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เราเอาไว้เท่านี้ค่ะสวยมากๆเลยโอ้ยสุดยอดขอบคุณธรรมชาติขอบคุณสวีเดนนอร์เวย์ที่เป็นดินแดนที่สมบูรณ์มากๆมีผักป่าให้เรากินเยอะแยะเลยอย่าลืมนะคะท้ายคลิปวันจะพาไปกินบรอกโคลีก้านที่รสชาติเหมือนผักรับที่เขาปลูกเราไม่ต้องไปขโมยเราซื้อกินได้ไม่แพงด้วยค่ะติดตามรับชมนะคะ พอเราเก็บมาแล้วนะคะทุกคนมันกินได้หมดเลยนะแต่วันน่ะชอบลอกใบมันออกคือเราเรียกว่าสวยเลือกได้บังเอิญว่ามันเยอะค่ะทุกคน <laughs> มันเยอะเราก็เลยเลือกแล้วก็เด็ดก้านเด็ดใบมันออกคือผักทุกชนิดนะคะก้านมันจะอร่อยกว่าใบเพราะฉะนั้นเราก็เอามาล้างแล้วก็เอามาเด็ดออกแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยนะคะทุกคนมันอ่อนหมดเลยมันอร่อยหมดเลย แต่ว่าเพื่อความสวยงามเวลาเรากินค่ะวันก็จะเอามาเด็ด แบบนี้รอบนี้นะคะน่าจะเป็นรอบสุดท้ายของปีแล้วจริงๆค่ะวันจะเอาไปฝากเพื่อนที่เขาชอบกินผักป่าด้วยนะคะแต่เราก็จะเหลือทุกคนดูเยอะมากรอบนี้เก็บมาเยอะประมาณ 2-3 กิโลได้ วันจะเอาไปฝากเพื่อนสักกิโลหนึ่งแล้วก็ตัวเองก็จะเก็บลวก เวลาเราลวกนะคะทุกคนมันจะไม่อร่อยเหมือนเราทำเมนูสดๆแล้วค่ะถ้าจะอร่อยก็คือเมนูแกงส้มอย่างเดียวเลยแกงส้มหรือจับฉ่ายที่ต้มผักให้เละๆอะค่ะเพราะว่า ผักป่าพวกนี้มันอ่อนกรอบมากแค่เราลวกกรอบๆมันก็จะเละอยู่แล้วค่ะถ้าเราไปต้มซ้ำมันคือ ไม่อร่อยส่วนตัวแล้วจะอยากกินเมนูอะไรเราจะกินเลยอันนี้ที่วันลองเก็บแบบการเหนียวหน่อยนะคะทุกคนโอ้โหกรอบ ความกรอบอยู่ที่ยอดอย่างเดียวเลย เนี่ยแหละค่ะก็เลยไม่ค่อยเก็บแช่ไว้กินเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะกินสด มากกว่าส่วนวันนี้เราไปจัดน้ำพริกกะปิกันเลยค่ะทุกคน นี่เป็นกวางตุ้งรอบสุดท้ายแล้วนะคะ คือดอกเขาอะเริ่มจะเหลืองๆแบบนี้ค่ะ ถ้าแก่กว่านี้คือเขาจะเหนียวแล้วค่ะทุกคน เอาจริงๆนะคะ โดยส่วนตัวของวันเองก็คือขอพูดว่ามันกินไม่ได้แล้วอะถ้ามันออกดอกเป็นสีเหลืองๆ เขาจะขม แล้วที่สำคัญคือจะเหนียวค่ะ แต่ว่าบางคนที่ชอบผักขมๆเขาก็ยังอาจจะเก็บอยู่ แต่สำหรับวันน่ะ จะคิดว่าพอเขาบานแล้วก็ปล่อยให้เขาสวยเป็นดอกไม้ เหมือนในคลิปที่ทุกคนได้ชมเนาะ เหลืองเหลืองเหลืองสวยมาก แล้วมันหอมค่ะ ดอกกวางตุ้งป่าจะหอมไม่เหมือนดอกรับ ดอกรับเนี่ย ทุกคนเนี่ย ถ้าบานๆนะ เหม็นมาก <laughs> นะคะทุกคน ส่วนอันนี้คือ เก็บรอบสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะ นี่นะคะทุกคนบรอกโคลีก้านหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ก้านเขาลักษณะของเขาจะคล้ายกับรับเลยค่ะ โอ้ยใกล้เกินเดี๋ยวถอยกล้องนิดนึงนะคะ เนี่ยนะคะ ก้าน และดอกจะคล้ายกับรับเลย ส่วนวันนี้เราจะเอาผัดปลากระป๋องทำอาหารกลางวันไปกินที่ทำงานนะคะทุกคน คือเราอยากกินรับ เราอย่าไปลัก ถ้าเราไม่รู้จักเจ้าของสวน ให้เราเอา เนี่ยไปซื้อเอาค่ะ เขาเรียกว่าบรอกโคลีก้าน มีขายตามห้างฝรั่ง วันซื้อมาจากเรมาทูซันฝั่งนอร์เวย์นะคะ นี่ รสชาติเหมือนเลยเพราะว่ามีครั้งหนึ่งเพื่อนเคยรู้จักคนที่เขา ทำฟาร์มรับค่ะ เพื่อนเคยเก็บมาฝาก แต่ว่าวันไม่ได้อยู่ในเมืองเดียวกันกับเพื่อนนานมากแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เมืองที่วันอยู่คือไม่มีค่ะทุกคน มีแต่ฝั่งนอร์เวย์ที่เราไม่รู้จัก แต่สัญญาเมื่อไหร่เจอเจ้าของสวน <laughs> เราจะตีซีเราก็จะบอกว่าขอชิมหน่อยได้ไหม อันนี้จะผัด ไม่แน่ใจจะผัดกุ้งหรือผัดคะน้าปลากระป๋อง ถ้าผัดแบบคะน้าปลากระป๋องมันก็อร่อยมากเลยทุกคน นี่วันซื้อมา1แพ็ค39 โครเนอร์ค่ะ ก็ประมาณ150 บาท 180 บาท นี่ ยอดอวบๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะลวกกินกับน้ำพริกกะปินะคะทุกคน จะชิมให้ทุกคนชมค่ะ มาเมนูที่ป้าๆแม่ๆนะคะ เรียกร้องมาบ่อยมากเลย น้ำพริกกะปิสิลูก นี่ วันนี้จัดเลยนะคะ น้ำพริกกะปิ โอ้โห ตำได้เผ็ด ตำได้เผ็ดจัดจ้านมากเลยค่ะ โอ้ย เมนูที่เรารอคอย ส่วนผักป่านั้นนะคะทุกคน โอ้โห ทุกคนไม่อยากจะบอกว่าไปทำงานมา5วัน กว่าจะได้หยุด อยากกินเมนูนี้ที่สุดเลยค่ะ มันไม่มีเวลาโขลกน้ำพริกกะปิค่ะ ป้าๆแม่ๆ หนูพาดูนะคะว่าวันนี้จะมีผักอะไรบ้าง จะบอกว่าผักป่าเราเยอะมาก ขอวางบนถาดด้วยเลยนะคะ อันนี้คือใบเมเปิลค่ะ แล้วก็มันไม่มีที่ใส่อะเต็มเนาะเต็ม เดี๋ยวขออีกถ้วยหนึ่งนะคะป้าป้าแม่แม่ ขออีกถ้วยหนึ่งจ้า นี่ อ้าว เห็นไหม วางไม่ได้ ผักดองค่ะ ผักเสี้ยนดอง ชอบมาก โอ้ยอดอวบๆ ปีนี้คือเราได้ดงผักเสี้ยนที่สวยมาก มาดูกันค่ะ ป้าป้าแม่แม่จ๋า ก่อนที่เราจะไปชิม อ๋อ เราลืมไข่ต้มอีกใบหนึ่งนะคะ มาค่ะทุกคน ได้แล้วนะคะ ไข่ต้มค่ะ ปลาซาบะแดดเดียวนะคะ น้ำพริกกะปิ ผักเสี้ยนดอง ยอดเมเปิลสีแดง อันนี้คือบรอกโคลีก้าน อันนี้คือที่จะมาชิมให้ป้าป้าแม่แม่ชมว่ารสชาติเหมือนยอดรับเราไม่ต้องไปลักเขานะคะ และนี่คือกวางตุ้งป่าค่ะทุกคน หน้าตามันก็คล้ายๆกัน แต่ว่าบรอกโคลีก้านจะอร่อยกว่า มะเขือพวงอันนี้ซื้อไม่ใช่ของป่านะจ๊ะ มากินข้าวกันจ้า สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้พาชิมผักป่าสวีเดนล้วนๆเลยนะคะ ตามที่ได้เห็นต้นคลิป ดิฉันเนี่ยเก็บผักมาหลายอย่างมากๆเลยทุกคน แล้วก็ชอบเน้นให้ทุกคนได้ชมว่า เก็บจริงกินจริงก็ช่องนี้แหละค่ะ เพราะดิฉันก็รู้จักเพื่อนๆหลายๆคน ที่เขาเก็บไม่จริงกินไม่จริง ไม่ใช่เพื่อนฉันนะคะ <laughs> เรียกว่ายังไงดีล่ะ คนที่ทำช่อง YouTube เนาะ เขาก็ทำตามคอนเทนต์น่ะทุกคน ส่วนดิฉันน่ะเป็นคนที่ชอบกินผักป่าจริงๆ จริงๆจังๆ กินจนตัวจะเขียว เรามีความสามารถกินได้เท่านี้ค่ะ คือกินคนเดียวน่ะ เก็บ เท่าที่ดิฉันเก็บมาเนี่ย ก็คือเยอะ เยอะพอกินค่ะทุกคน ยอดผัก เมเปิลนะคะ นี่คือจากคลิปที่ทำให้ทุกคนชม กินทุกวัน หอมหอม หอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาค่ะ กินทุกวันแต่กินไม่หมดอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ บรอกโคลีก้า รสชาติเหมือนดอกคะน้า 100% แต่กลิ่นคะน้า กลิ่นผักจะเบามากๆอะค่ะ คนที่ไม่ชอบกินผักแนะนำเลยค่ะ บรอกโคลีก้าน กวางตุ้งป่า อันนี้คือที่เราเก็บที่ว่ามันจะบานแล้วรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เขาอาจจะมีขมนิดนึงค่ะ ขมนิดเดียว ถ้าคนที่กินขมอยู่แล้วจะไม่รู้สึกอะไร ขมขมหวานหวาน อร่อย ผักเสี้ยนยอดอวบๆเลย เดี๋ยวเราได้ไปเก็บรอบสุดท้าย อันนี้ยังไม่สุดท้ายนะคะ มีอีกที่หนึ่งที่ยังต้นเล็กๆอยู่ โห น้ำพริกกะปิเราเผ็ดมาก กรอบ ทำตามสูตรดองที่แจกเลย แซ่บทุกอย่างจ้า อร่อยสุดคืออะไร อร่อยทุกอย่าง อร่อยคนละแบบ โอ้โห แต่พริกกะปิ แซ่บมาก มะเขือพวงก็อร่อย แต่แพง แซ่บอีหลี สรุปว่าเราทำผัดน้ำมันหอยใส่กุ้งนะคะ ผัดกุ้งให้สุกก่อน ใส่พริก2เม็ดพอรอบนี้เป็นพริกที่เผ็ดมากเลยค่ะทุกคน เราใส่บรอกโคลีก้านของเราเลยจ้า เติมน้ำหน่อยนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบ ก็สูตรใครสูตรมันเลยเนาะ ไม่ต้องมีสูตรเนาะ แค่ผัดน้ำมันหอย บรอกโคลีก้านค่ะ นี่แหละ ถ้าวันไหนเราอยากกินผักรับของชาวบ้าน <laughs> แล้วเราแบบไม่มีสวนนะคะ ซื้อกินค่ะทุกคน ได้ feel เดียวกัน ไม่แพงนะคะ ทำได้2เมนูเลย ซื้อมา1แพ็ค 39 โครน 40 โครน ทำได้2เมนูค่ะ เราลวกกินกับน้ำพริกกะปิไปแล้ว แล้วก็ ผัดน้ำมันหอยไปกินที่ทำงานค่ะ กุ้งสุกผักก็สุกพอดีนะคะ ผัดกรอบๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปอุ่นที่ทำงานอีกรอบหนึ่ง 2-3 นาทีอีกรอบนะคะ ให้อาหารอุ่นๆร้อนๆ เท่านี้ค่ะทุกคนเสร็จแล้ว บรอกโคลีก้าน 2 เมนูของเราวันนี้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ
รสชาติเหมือน ผักรับนั่นแหละ
กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่ มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ